ครับมีกระแสข่าวพูดถึงการให้ใบบริสุทธิ์ ของกรมราชทัณฑ์ต่อคุณทักษิณชินวัตร เพื่อแสดงว่าได้รับการพ้นโทษไปแล้ว โดยข้อเท็จจริงคุณทักษิณจะต้องถูกจำคุกหนึ่งปี แล้วก็ครบ โทษวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งตอนนี้คุณทักษิณอยู่ในระหว่างการพักโทษ จาก กรมราชทัณฑ์ แล้วก็ให้กรมคุมประพฤติ ดูแลเรื่องการพักโทษ ซึ่งคุณทักษิณก็อยู่ในฐานะที่บุคคลทั่วไป นะครับ ที่ไม่ได้ติดกำไล อี เอ็ม เพราะฉะนั้นการเดินทางไปไหนมาไหนการจะทำอะไร ก็ยากแก่การตรวจสอบของกรมคุมประพฤติ เพราะว่าคุณทักษิณเป็นอิสระ จะบอกว่าเหมือนกับไม่ติดคุก ก็เรื่องเป็นเรื่องที่เป็นไปได้ กล่าวเช่นนั้นก็ได้นะครับ เพราะการที่จะบอกว่าคุณทักษิณจะได้รับใบบริสุทธิ์ในเร็วๆนี้คงไม่เป็นความจริงนะครับ เขาจะได้รับใบบริสุทธิ์เมื่อพ้นโทษแล้วก็คือวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ แต่ว่าสิ่งที่จับตามองก็คือว่าหลังจากวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้ว เป็นวันที่คุณทักษิณพ้นสภาพการเป็นนักโทษ เพราะการจะทำอะไรก็ มีอิสระ สามารถที่จะ ดำเนินชีวิต หรือดำเนินกิจกรรมทางการเมืองเนี่ยได้คล่องตัวมากยิ่งขึ้น แล้วก็ช่วงนั้นเองผมคิดว่าคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรก็จะเดินทางกลับมาประเทศไทยอย่างแน่นอน ถ้าดูท่าทีของคุณพิชิตชื่นบาน ที่ปรึกษานายกรัฐมนตรี ก็บอกชัดนะครับว่าคุณยิ่งลักษณ์กลับมาก็จะใช้โมเดลแบบคุณทักษิณ ซึ่งไม่ต่างกับคุณทักษิณ รวมถึงพันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม ก็บอกว่าถ้าคุณยิ่งลักษณ์กลับมาก็ มีมาตรฐานเดียวไม่มีสองมาตรฐาน ในความเห็นของผมก็คือความว่ามาตรฐานเดียวก็คือมาตรฐานเดียวกับคุณทักษิณครับ แต่เหนือกว่านั้นเนี่ย ในความเห็นส่วนตัวผมผมคิดว่า คุณยิ่งลักษณ์ มีโอกาสมากกว่าคุณทักษิณเสียด้วยซ้ำไป ผมสามารถฟันธงล่วงหน้าเลยว่าคุณยิ่งลักษณ์ไม่ติดคุกเลยแม้แต่วันเดียว คุณทักษิณก็พยายามที่จะทำเต็มที่ ที่จะช่วยเหลือคุณยิ่งลักษณ์ ในฐานะน้องสาวสุดที่รัก และคุณยิ่งลักษณ์ที่ได้รับชะตากรรมเช่นนี้ก็เพราะการมาเป็นนายกรัฐมนตรีเป็นนอมินีให้กับคุณทักษิณ วันคุณทักษิณก็จะใช้ช่องทาง เขาเรียกว่าอภินิหาร ทางกฎหมาย เพื่อให้เกิดปาฏิหาริย์ ทำให้คุณยิ่งลักษณ์เนี่ยไม่ต้องติดคุกเลยครับ ผมขอท้าทายเรื่องนี้นะครับผมท้าให้คอยดูก็แล้วกัน คอยดูก็แล้วกันว่าจะเป็นตามที่ผมพูดหรือไม่ คุณยิ่งลักษณ์จะได้รับ ปาฏิหาริย์ ทางกฎหมาย แล้วก็ไม่ถูกจำคุกเลยแม้แต่วันเดียว ถ้าไม่เชื่อผมก็รอดูวันนั้นก็แล้วกันครับ